สวัสดีครับ ผมเจมส์ MG สาขานครปฐมนะครับ แยกมาลัยแมนครับผม วันนี้เจมส์จะมารีวิว รถ All New MG5 อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เป็นรุ่น C นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆถามถึงกันมากเลยครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 559,000 นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเลยนะครับว่าตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม เริ่มนะครับ กระจังหน้าจะเหมือนกับตัวท็อปหมดทุกอย่างนะครับ เป็นลายเงาสีดำนะครับผม ตัวนี้สวยมากครับ แล้วก็ ไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แต่เมื่อสักครู่ผมลองเปิดแล้วมันยังไม่มีไฟ daytime นะครับ ตัวนี้ให้มาแค่โปรเจคเตอร์เฉยๆนะครับผม โอเค ถัดมาตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับ ล้อกระทะตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะครับ นี้ขอบ 16 ให้มานะครับ พร้อมฝาครอบนะฮะ โอเค ตัวเริ่มต้นตัวนี้ก็ให้คิ้วโครเมียม ข้างตัวรถให้เหมือนกันนะครับ กุญแจนะครับ ตัวนี้สังเกตเลยว่าตัวนี้จะเป็นแบบ ปุ่มกดก็คือกุญแจจะเป็น smart key ครับ ตัวนี้กุญแจ smart key ตัวเริ่มต้นก็ให้ smart key ให้แล้วนะครับแจ๋วมากๆ โอเค ดู body นะครับ body จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายก็ให้เป็น ไฟ LED นะครับ ไฟท้าย LED นะครับ กันชนท้ายก็ให้เป็นทรงท่อคู่นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย โอเค นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ นี่ขนาดภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไปดูภายในกันบ้างนะครับผม อันนี้ภายในนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ จะเหมือนกับตัว รุ่นดีหมดทุกอย่างนะครับ หน้าจอเป็นแบบอนาล็อกนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ จอกลางให้เป็นจอ 10 นิ้วเหมือนกันเห็นไหม เหมือนกับตัว D กับตัว X เลยแจ๋วมากๆเลยตัวนี้ นะครับ เกียร์เหมือนเดิมนะครับ เกียร์ 8 speed CVT แล้วก็ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบเบรกออโต้โฮตัวนี้แจ๋วมากๆนะครับผม เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่สังเกตดีๆพนักพิงจะเป็นให้เป็นลายสลับแดงนะครับ ตัวนี้สวยครับ แล้วก็ เย็บด้วยด้ายแดงแหน่แจ๋วเลย อันนี้แจ๋วมากๆเห็นไหมครับ กุญแจอยู่ด้านบน กุญแจเป็นแบบ smart key นะครับ ไม่ต้องไขแล้ว อันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังนะครับ ครับ นี่ครับด้านหลัง ทำเบาะลายสวยมากครับเห็นไหมฮะ ภายในกว้างเหมือนเดิม ให้แอร์หลังมาด้วยนะครับตัวนี้ แจ๋วมาก ในราคาแค่ 559,000 นี้ให้มาขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับที่โชว์รูม MG นครหลวงสาขานครปฐมนะครับ อยู่แยกมาลัยแมนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็โทรนัดหมายผมได้นะครับเบอร์ 0925452223 นะครับ น้องเจมส์นะครับผมตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดาวเริ่มต้นที่ 5% นะครับ ถ้าอย่างตัวนี้ก็ใช้เงินออกรถแค่ 20,000 กว่าบาทเองนะครับถ้ายังไงมาคุยรายละเอียดกันนะครับผม วันนี้เดี๋ยวน้องเจมส์ขอรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ